สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งรอบสามมาบอกนะคะ ก่อนจะไปฟังข่าวดีแบบนี้นะคะ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ เนื่องจากนะคะ โครงการคนละครึ่งเมื่อรอบที่สองในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะคะ ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ของโครงการคนละครึ่งนะคะ จึงได้เปิดลงทะเบียนในรอบสามอีกครั้งนะคะ เพื่อให้ครบจำนวนที่ตั้งเป้าไว้คือ สิบ ล้านสิทธิ์นะคะ โดยนะคะ โครงการคนละครึ่งรอบสามได้เปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ในเวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะคะ โดยสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะ ที่เปิดให้ลงทะเบียนประมาณ เจ็ดแสน สิทธิ์ค่ะ ผู้ที่สามารถลงทะเบียนในครั้งนี้ได้นะคะ ก็คือผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งค่ะ ส่วนผู้ที่เคยลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในรอบแรกนะคะ แล้วไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ โดนตัดสิทธิ์ไปก็ไม่สามารถลงทะเบียนในรอบนี้ได้นะคะ ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในรอบสองนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ให้นำไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ และสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ลงแอปเป๋าตังหรือยืนยันตัวตนใน G Wallet นะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่องของเราได้เลยค่ะ หรือหากมีคำถามนะคะ ก็สามารถฝากไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ และก่อนจากกันนะคะ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามช่องอยากบอกนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ